เหมือนอันนี้มากเลยนะมันจะเหมือนนี่มากเลยนะน้องน้องน้องเดี๋ยวพี่ใส่โค้ดแป๊บนึงนะ
ด่านหน้านะ
กดอ่านแล้วดูโค้ดซะ
What? โอ้ skill พินนี่มันอะไรกัน เสียงปั๊มพินนี่มันอะไรกัน
เดี๋ยว หมดหมดถ้าพี่เล่นจริงจังแบบเวลาเหมือนแบบเหมือนหัวล้อตอนนั้นอ่ะ
พี่กระโดดไปไหม
เอาปะพร้อมละไปไปไป
มึงเห็นตรงนั้นไหมนะ
เคนเราไม่ควรหนีขึ้นมาข้างบนนะเคนเราไม่ควรขึ้นมาข้างบน
ทำไมอะบุกเลย
บุกบุกมึงรู้จัก AK สองคนปะวะ
<laughs> เฮ้ย
จริงเลย เชี่ยโอ้จัด เอาเลยปะล่ะตอนเนี้ย
เข้าไปบ้านทำไมเข้าไปในบ้านทำไม
เอาเลยไหม
ขึ้นไปข้างบน
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เต็มตัวยิงเต็มตัวยิงเต็มตัวยิง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ขอมาจากใกล้ๆก่อน
ใจเย็นใจเย็น
พยานที่สามารถยิงทหารได้อะ
หาจุดในสามารถที่ยิงได้ ถ้ามันไม่ถอยนะ
ห้าได้เลยพี่
พี่มันออกไปข้างนอกมันออกไปข้างนอกมันเป็นตัวเสี่ยงให้เราเปิดเลย
จังหวะนี้แหละไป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 
Go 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 go
มีมาอีกทางมีมาอีกทาง
น้องพี่บอกตามตรงพี่มองไม่เห็นพวกน้องแต่คือพี่จะเดินมั่วๆเว้ย
เดินไปมั่วก่อนพี่ถ้าเปิดติดอะไรให้กระโดด
ทำไม
แต่เอาเราก็อยู่กันข้างหลัง เหมือนกูเล่นเฮนรี่สติ๊กมินอยู่
<laughs>
ถ้าเห็นรถมาทางนี้ก็
ฆ่ากันไม่ได้หรอก
โอ้ย
อะไรมันไม่ตาย
เล่น M1A4 เนี่ย
อ่ะเนี่ย
ยืดกู
ยิงหลายๆครั้งก็
ก็
ยืด
ไม่ตาย
ไว้ตรงนี้เลยนะ
ยืด โอ้ยอยาใจเย็น
ไม่ตายพี่ ผมยิงไปผมยิงหมดแม็กผมพี่ก็น่าจะตายแล้วอ่ะ
ใช่หน้าจอมันแดงใช่ไม่เห็น หน้าจอแดงกูมองไม่เห็น ใช่หน้าจอมันแดงพี่เลยมองไม่เห็นพี่เลยมองไม่เห็น พี่เลยบอกอย่ายิง ตัวรถใครทำทางกันแน่
เพื่อผมมีคีย์การ์ดโอไฟนี่สามารถเปิดประตูเอารถถังได้เลยนะเนี่ย
มาทิ้งดูตัวระเบิดไปอีกแบบเลยเห็น
พี่เดี๋ยวผมพาไปดูรถถัง ซึ่งมันจะอยู่ในฐานเนี้ย
มันจะเป็นชื่อมหาลัยพางแค่นั้น
เท่านั้นเหรอเท่านั้นเหรอ
ปนหอไหม
ฮะ บนดีรอเฮียเลยล่ะกูจะปล้นคอดูตี้โมเดิร์น
โอเคปะ
ได้
วอร์แฟร์เลยมึงเออ
แล้ว
กูอาจจะเห็นเป็นรถถัง
<laughs>
แล้วเข้ามาได้เปล่า
พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้อง อีกทั้งเป็นการเสริมสร้างความ
โอ้ยนกก็แป๊บเกาะเต็มหน้าเลย
เอารถคันไหนเอารถคนละคันเลยนะใครที่มีคีย์การ์ดบอกเด้อ
สามัคคี เข้า ลิม
พี่ไม่คิดครับ
ตลอดจนช่วยให้นักจอรีจากทุกชาติ
พี่เอารถที่มันมีกระจกด้านหน้ากับด้านหลังด้วยอ่ะ
ทั่วไทย และผู้
เพราะกระจกด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยคือสำคัญมากเลยไง
เชิญพระมหาจักรี
คือทหารมันจะยิงเราไม่ได้จนกว่ากระจกด้านหลังกับด้านหน้ามันจะแตก
ชิงชนะเลิศ
ถึงจะยิงเราได้
รับพระราชทาน 12 คน
ถ้าเผื่อกระจกด้านหลังกับด้านหน้าแตกปุ๊บเราต้องเปลี่ยนรถเลย
เดี๋ยว จะมอง มองอะไรเงี้ยวะ
พี่ไปเอารถอีก
บุรี
พี่ไป
คันพี่ไปเอารถอีกคัน
นี่เหรอ
โอกาสนี้ผู้แทนจุฬาราชมนตรี
ใช่ใช่ใช่ ไปหน้าข้างหน้าไปหน้า
บทถวายพระ
อ๋อ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
นั่นไงวะ ไม่เห็นอ่ะ พี่ไม่เห็นทาง
ไปหน้าอีกฝั่งนึงอะพี่
นั่นแหละนั่นแหละ
อาจารย์และผู้นำ
นั่นแหละอย่าขับรถเข้ามาใกล้กันนะมาชนกันได้นะเนี่ย ครั้งเดียวตายได้เลยเนี่ย
พระดำเนิน
ระยะจะห่างหรือไกลก็ตายเหมือนเดิม
ทาง
แล้วเราชนอะไรก็ตายหมดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะไม่ว่าจะเป็นทหารโจรด้วยกันเอง
ประกอบการโอนออก
หน่วยโอไฟ
ที
หน่วยกบฏ
ธานี
แล้วชนกำแพง
จึงป่วยและมีอาการต่างๆนี้
อย่าขับทหาร ทหาร
กับแผงเรื่องของนโยบายจาก
เชี่ย
ทหารทหารนัดนัด
หัวใจเต้น ลังเล
เอาน้องปืนพี่หาย
ลิ้นหัวใจรั่วได้ทรงเยี่ยมประชาชน
อ๋อชิบหายแล้ว
นัดเตรียมตัว
ที่ไป
รู้แล้ว
ยิง
ราชสถานรับเสด็จจากทุกเที่ยง
นัดมาสลับปืนมาสลับปืนกับกู
ระยะริงนำเสด็จผู้สมเด็จพระราช
ปืนพี่หายหมดเลย
ราชการจังหวัดปัตตานี
น้องมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้
นัดมาให้
พลเอกอนุ มนตรีว่าการ
เอา
ท่าน
พี่ก่อน
ประจำสลามประจำ
พี่ตายไหมพี่ตายไหม
ประจำปี 2561 ความ
พี่
บาทพระราชทานโล่เกียรติคุณ
กลัวรถชนมันเองอย่า
มา ขับรถชนมันขับรถชนมัน
ผู้ว่าราชการ ที่มี สลาม
อย่า
เอาไหมอ่ะ
โล่เกียรติคุณ
ตม
ตายแล้วพี่มันตายแล้ว ตายหนึ่งตายสอง
คดี
พี่ขึ้นรถหนีขึ้นรถหนี
การ
มันจะมาอีกมันจะมาอีก
น้องน้องน้องพี่ต้องขึ้นรถน้องแล้วพี่ต้องขึ้นรถน้องแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเคพี่ไป
เฮ้ยขึ้นเลยขึ้น
ลงปืนเลย
ร่วมเพื่อสิ่งละอองธุลีพระบาทโดยกระทรวงมหาดไทย
พี่ยิงไว้เองพี่ยิงไว้ให้
พี่ยิงข้างหลังข้างหลังมันมาแล้วข้างหลังมันมาแล้ว มาเอารถมาเอารถทหารเราไล่แน่มาเอารถทหารไล่แน่
ไม่ว่าจะเป็น การปฏิบัติงานดีเด่นใน
ดีนะเมื่อกี้หางตาผมไปโดนไปเจอทหารอะ
มัน
แต่การคัดเลือกเป็นประเภท
จีแล้วสู่เกมสมจริงไง
ใช่เกมสมจริงมาก
ความจริงกูว่ามันยิงได้นะ
เล็กประเภทละ2รางวัลได้แก่
นึกว่าผมตายเหรอตอนนั้นอะ
รางวัลเด็ก
ใช่ใช่ใช่
มึงรู้จักการ
เกียรติ และกิจกรรมสภา
<laughs> ปืนกระสุน infinite กูอยากรู้ว่ามึงเอากระสุนมาไปตรงไหนวะ